เวลา สิบสี่นาฬิกาหนึ่งนาทีวันนี้ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี เสด็จไปยังโรงเรียนหัวตะพานวิทยาคม บ้านแสนสุข อำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญ ทรงเยี่ยมการปฏิบัติงานของหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสว จังหวัดอำนาจเจริญ ที่โปรดให้ออกหน่วยไปตรวจรักษาราษฎรในท้องถิ่นทุรกันดาร โดยสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ เป็นจังหวัดแพทย์อาสาลำดับที่ สี่สิบเก้า เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ปัจจุบันมีสมาชิกประกอบด้วย แพทย์ ทันตแพทย์ เภสัชกร พยาบาลวิชาชีพ และอาสาสมัคร รวม หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบเก้า คน ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ได้ออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ไปให้บริการราษฎร สิบสี่ ครั้ง มีผู้ป่วยไปรับบริการ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบสาม คนนอกจากนี้ได้จัดกิจกรรมเฝ้าระวังทางทันตสุขภาพของนักเรียน ชั้นประถมศึกษา ในโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนหนึ่งแห่ง รวม หนึ่งร้อยหก คน โอกาสนี้ทรงเยี่ยมราษฎรที่ไปเฝ้ารับเสด็จ พร้อมทั้งพระราชทานของเล่นแก่บุตรหลานของราษฎร แล้วทรงเยี่ยมการปฏิบัติงานของหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสว และหน่วยแพทย์พระราชทานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ ที่โปรดให้ไปบริการตรวจรักษาราษฎรที่เจ็บป่วยรวมถึงคณะสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์ที่ไปให้คำแนะนำและตรวจสัตว์เลี้ยง ซึ่งวันนี้มีผู้ไปรับบริการรักษาโรคทั่วไป เจ็ดสิบเจ็ด คน ทันตกรรม ยี่สิบเก้า คน และแพทย์แผนไทย หกสิบสาม คน มีผู้ป่วยที่ต้องส่งต่อเข้ารับการรักษาตามโรงพยาบาลต่างๆ สิบสาม คน และมีผู้ป่วยนำเฝ้าเพื่อขอพระราชทานความช่วยเหลือ สี่ คน ซึ่งป่วยเป็นโรคต่างๆได้แก่วัณโรคข้อเข่า ไม่มีใบหูแต่กำเนิด โรคลมชักและซึมเศร้า รวมถึงโรคผิวหนังแข็ง โดยทรงซักถามอาการ และโปรดให้ส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ โรงพยาบาลศรีนครินทร์ขอนแก่น โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ และโรงพยาบาลศิริราช ในการนี้พระราชทานพระวโรกาสให้สมาชิกพอสว จังหวัดอำนาจเจริญเฝ้า และมีพระดำรัสชื่นชมการทำงานของสมาชิกพอสว
เป็นรอบที่สี่
ในการช่วยกันดูแลสุขภาพของประชาชนในถิ่นทุรกันดารให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
งานพอสวนี่ ข้าพเจ้าถือว่าเป็นงาน สำคัญเหลือเกิน เพราะว่า เป็นการที่ ทุกๆท่านนี้ ช่วยกัน ดูแล สุขภาพพลานามัย ของประชาชน ในถิ่นทุรกันดาร ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านรับสั่ง ไว้นานแสนนานแล้วท่านสอนข้าพเจ้า บอกว่า ทรัพยากร ที่มีค่าที่สุด ของประเทศชาติ คือพลเมือง คือถ้าคนไทยเรา มีสุขภาพดี ก็แน่ล่ะ ย่อม ทำการศึกษาได้ดี ทำงานได้ดี ประเทศชาติก็จะรุ่งเรือง แต่หากว่า คน ของประเทศไหนก็ตาม กระพร่องกระแพร่ง ป่วยเป็นโรคภัยไข้เจ็บ ก็จะส่งผล ในทางลบ ต่อความเจริญของประเทศชาติ อย่างมาก